สวัสดีค่ะทุกคน asskyly vlog วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว Pattaya กันค่ะนี่เรามาแล้ว แต่ว่ามาหาอะไรกินก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็มารถแล้วนะทุกคนนี่คันนี้ที่เราจะไป เดี๋ยวไป Pattaya ด้วยกันค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงขนส่ง Pattaya นะทุกคนคนเยอะมาก อันนี้เราก็จะมาจองตั๋วกลับพรุ่งนี้นะทุกคนเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวไม่มีตั๋วกลับ ยังไม่เห็นทะเล ถึงแล้วทุกคน เตียงแฝด ถึงห้องพักแล้วนะทุกคน เราก็จะพักสักครู่นะ เราก็จะไปทะเลกันจ้า ตอนนี้ก็กำลังรอรถโรงแรมมารับนะทุกคน เราจะไปเดินเล่นชายหาดกันค่ะ ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาเลือกดูนะว่าเราจะนั่งกันที่โต๊ะไหน วิวก็คือสวยมาก นี่อันนี้มันไม่หย่อน เพิ่งมานั่งได้ข้าวหลามแล้วทุกคน เราต้องกินนะ แล้วค่ะ ฉันรู้ว่าเธอต้องการ จริงเราจะมาพร้อมกันเนาะ ข้าวหลาม อาหารมาแล้วทุกคน อันนี้เป็นหมึกผัดน้ำดำ พี่เขาแนะนำ
หนูจะวางตรงนี้ให้ระวังนะระวังนะ
ว่าอร่อย อันนี้เป็นต้มยำทะเล ก็คือเรามาถึงทะเลนะทุกคน อันนี้เป็นข้าวผัด หอยนางรม แล้วก็เดี๋ยวมีส้มตำอีกนะ ส้มตำมาแล้วทุกคน ครบแล้วจ้า อาหารที่เราจะกินวันนี้
อืมอร่อยมากเลยนะ
ลืมสั่งอะไรให้ที่ถูก หมึกดำทุกคน ครั้งแรกชิมเขาบอกอร่อย เป็นไง อร่อย อร่อย อร่อยจังอร่อยจัง
ก็คือเหนือที่อยู่แต่ว่า อร่อย
ได้
คนใต้
เหมือนฝนจะตกเลยทุกคนสงสัยต้องรีบกลับดูสิ ตอนนี้ก็คือฟ้าร้องนะทุกคน แต่ว่าฝนยังไม่ลงเม็ดนะกลัวเหมือนกัน บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะทุกคน
ก่อนจะกลับที่พักเราก็แวะมากินเค้กสักนิดนึงนะทุกคน แล้วเราก็สั่งเครื่องดื่มเป็นสมูทตี้มะม่วงค่ะ ก็คืออร่อยมากเลยทุกคน กินแล้วก็สดชื่นมาก
อันนี้มันมันชื่อร้านอะไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
กำลังจะออกไปทะเลทุกคนแต่บรรยากาศแบบว่าเหมือนฝนจะตกเลย เราก็เลยคิดว่า เราจะไปดีไหม สรุปก็คือเราจะไปค่ะ เฮ้ ฝนตกนะทุกคน ไม่ได้ไปว่ายน้ำแล้ว
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ pattaya นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวก็จะกลับแล้วล่ะ แต่ว่าก่อนกลับเราก็มานั่งกินกาแฟแล้วก็ชมวิวหลังห้องก่อนนะคะ แล้วก็คิดว่าจะลงไปเล่นน้ำที่สระนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะรู้นะ โอ้โหน่ากิน มาแล้วนะ
มาว่ายน้ำกันเถอะทุกคน เล่นน้ำเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวกลับไปเตรียมตัวเก็บของกลับกรุงเทพกันค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วงเช้าของอีกวันแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บของแล้วก็เตรียมตัวจะกลับแล้วค่ะ ทริป pattaya ทริปนี้ก็คือฝนตกนะทุกคน ทุกอย่างก็ไม่ตรงตามแผนที่เราวางไว้สักเท่าไหร่นะ แต่เราก็เที่ยวด้วยความสนุกสนานค่ะ ยังไงก็ฝากคลิป asskyly vlog Pattaya ไว้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ